นะฮะคือคุณชูวิทย์เล่าให้ฟังว่ามารู้ตอนที่ตัวเองไปเที่ยวเมืองนอกครับ
ชูวิทย์ป่วยมะเร็งตับ เหลือเวลา8 เดือน
ตั้งแต่ปี
ต้องโกยความสุข
61 ตอนนั้นมีอาการปวดท้องไปหาคุณหมอที่นั่นก็ทำ CT สแกนแล้วก็ไปเจอก้อนเนื้อ4ก้อนนะครับก็เลยรู้ว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งนะครับแต่ว่าไม่ได้กังวลใจอะไร
ชูวิทย์ป่วยมะเร็งตับ
เดี๋ยวเตรียมตัวจะไปรักษาตัวที่ต่างประเทศก่อนวันที่15ตุลาคมนี้นะครับและยืนยันไอ้คดีที่มี20กว่าคดีอ่ะ
เป็นไง
ผมไม่หนี
อ่า
นะเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นพวกคดีหมิ่นประมาท
ค่ะ
ถ้าศาลนัดก็จะเดินทางกลับมาทันทีแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าพอรู้ตัวว่าตัวเองป่วยหนัก เป็นมะเร็งเชื่อไหมครับพอคุณหมอบอกว่ามีเพื่อนที่ไม่ได้รับเชิญอยู่ในร่างกาย หันไปบอกลูกเลยพาพ่อไปกินไวน์หน่อย
โอ้โห
นะคือคุณชูวิทย์ใช้คำว่าต้องรีบสรรหาสิ่งที่มีความสุขใส่ตัวให้มากที่สุด
ครับ
เพราะหมอบอกว่ามีเวลาถ้าเอาน้อยที่สุดเนี่ย8 เดือนเท่านั้นนะครับ
ครับ
เอ๊ะ หลังจากที่ผมรู้เนี่ย เมื่อผมออกมาเนี่ย
ค่ะ
ผมบอกลูกผมเนี่ย
อืม
ยังไงรู้ไหม
ยังไงฮะ
พาพ่อไปกินไวน์หน่อย คือเราจะต้องรีบสรรหาสิ่งที่มีความสุขเลย
ทันที
เขาก็บอกว่า เอ๊ะ หมอบอกว่ายังไง
ค่ะ
นะหมอก็บอกข่าวดีพ่อ
อืม
นะข่าวดีก็คือพ่อจะได้ ไปดินแดนแห่งความสุขได้เร็วขึ้นแล้ว
อื
อ๋อนี่บอกลูกเงี้ยฮะ
ผมบอกลูกงี้
ม
ผมไม่คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องซีเรียส
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะทุกคนไปหมด แต่ไปเร็วหรือไปช้าไปในเวลาอันควร หรือไปในเวลาที่ไม่ควรอยู่สั้นมีความสุขอยู่ยาวมีความทุกข์
อื
เพราะฉะนั้นคุณเลือกเอา
ม
ถ้าคุณ
อ่ะก็ฟังคุณชูวิทย์แล้วเนี่ยก็จะได้แนวคิดชีวิตมันไม่แน่ไม่นอน
ค่ะ
คุณชูวิทย์ก็บอกเป็นช่วงสุดท้ายเหลือเวลาไม่มาก เพราะฉะนั้นก็ทำเพื่อชาติแล้วก็พยายามกอบโกยความสุขคุณผู้ชมครับ อย่างหนึ่งที่จะเติมเต็มความสุขให้กับคนเราได้